ส่งแค่นี้แหละค่ะขอบคุณมากนะคะ
ผมนัดให้คุณได้เร็วที่สุดพรุ่งนี้เลยนะ
ค่ะแล้วฉันจะรีบติดต่อมานะคะ
รีบหน่อยนะครับ ผมไม่อยากให้คุณพลาดโอกาส หวังว่าเราคงจะได้ร่วมงานกันนะครับ
ค่ะ
ดูความโง่ของคุณชุมสายสิ หลงมันจนหัวปักหัวปั๊ม เห็นไหมล่ะ พอเขาไม่เหลืออะไรมันก็รีบกระโดดไปหาคนใหม่ทันที
นี่ พี่ปรางถึงขนาดส่งคนไปสะกดรอยตามคุณพระพาเลยเหรอครับ
แหมชาติพี่ก็แค่ปกป้องผลประโยชน์ของพี่เพื่อวันข้างหน้าเนี่ยมีเรื่องอะไรขึ้นมา พี่ก็จะได้รู้จุดอ่อนของมันไง
แล้วคนที่คุณพระพาไปหานี่เขาเป็นใครครับ
เขาชื่อสุภเลิกษ์น่ะ เขาเคยทำงานเป็นมือขวาของเจ้าพ่อที่ทำธุรกิจผิดกฎหมาย แล้วก็ไปได้ดิบได้ดีตอนทำงานอยู่กับนักการเมืองบางคนนะ แล้วอยู่ๆเขาก็รวยขึ้นมา โดยไม่มีสาเหตุ ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเขาทำธุรกิจอะไร
หมายความว่า คุณพระพลากำลังจะไปยุ่งกับคนที่อันตรายมากใช่ไหมครับ
และพี่ก็เชื่อนะ ว่ามันจบไม่สวยแน่นอน
ผมไปหาข้อมูลแล้วก็ประวัติของนายสุภเลิกให้คุณพับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็มีความคิดว่า เขาไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่
ทำไมล่ะ ประวัติเขาไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่แค่ประวัตินะครับ แต่เขาเคยมีข่าวตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีทุจริตหลายเรื่องเลยนะครับคุณพับ
แต่สุดท้าย เขาก็รอดจากข้อกล่าวหานี่
แต่ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาน่าไว้ใจนะครับ คือ ผมอยากจะให้คุณพับลองคิดดูดีๆนะครับคนแบบนี้ เราไม่ควรร่วมงานด้วยเลยนะครับ
ขอบใจมากนะสุบันสำหรับข้อมูลน่ะ พี่ว่าดึกแล้วเธอกลับบ้านเถอะ เกรงใจกันหาเขาอะ ถ้าเธอไม่กลับเขาก็ไม่กลับสักที
คุณพับหมายความว่าไงครับ
ก็ ปกติเธอกับเขากลับบ้านด้วยกันตลอดไม่ใช่เหรอ เข้ามาจ้ะ
ดร.ล่องชาติโทรเข้ามาที่โต๊ะอะค่ะบอกว่าโทรหาคุณพับไม่ติด
เขาโทรมาทำไมอะ
ไม่ทราบอะค่ะให้หนูโอนสายให้เลยไหมคะ
จ้ะ งั้นเธอสองคนกลับบ้านได้เลยนะไม่ต้องรอพี่เดี๋ยวพี่จะทำงานต่อว่ายังไงคะด็อกเตอร์
คุณไปคุยกับนายสุภเลิกมาเหรอ
ใช่ แล้วคุณรู้ได้ยังไง
ผมรู้ยังไงมันไม่สำคัญหรอก และพี่ชุมล่ะเขารู้หรือยัง
ฉันไม่จำเป็นต้องบอกคุณชุมสายทุกเรื่องหรอกนะ
นี่คุณรู้ใช่ไหมว่านายสุภเลิกไม่ใช่คนที่คุณควรจะไปยุ่ง
ฉันรู้ แต่ถ้าฉันไม่ทำอะไรสักอย่างฉันก็จะไม่รอด ก็คุณเพิ่งยกเลิกสัญญาฉันไปเองนี่ไม่ใช่เหรอคะ
ผมเปลี่ยนใจแล้ว พรุ่งนี้คุณเข้ามาคุยกับผมได้ไหม
หากผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป